สวัสดีครับ จะพาไปพบกับ French Bulldog กับปั๊กกัน ความแตกต่างที่น่าสนใจระหว่างสองสายพันธุ์ยอดนิยม French Bulldog และปั๊กเป็นสุนัขสองสายพันธุ์ครับที่ได้รับความนิยมสูงจากคนทั่วโลกด้วยหน้าตาที่น่ารักและก็มีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นที่ชื่นชอบในกลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขเมืองใหญ่และครอบครัวที่มีพื้นที่เลี้ยงจำกัด แต่ถึงแม้ว่าพวกมันนั้นจะมีขนาดและก็รูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกัน แต่ทั้ง French Bulldog และก็ปั๊กก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันออกไปอย่างมากครับ 1. รูปร่างและก็ขนาด French Bulldog นั้นมีลำตัวที่กระทัดรัด มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีโครงสร้างที่ค่อนข้างกว้าง และก็มั่นคงครับ หางสั้นและก็ม้วนขึ้น ศีรษะใหญ่ มีรูปทรงคล้ายกับสี่เหลี่ยม มีใบหูตั้งที่มีลักษณะคล้ายกับหูค้างคาวครับ ขนาดโดยทั่วไปของ French Bulldog นั้นอยู่ที่ 11-14 นิ้ว และมีน้ำหนักประมาณ 16-28 ปอนด์ ปั๊กนั้นมีลำตัวที่สั้นและก็อ้วนเตี้ยครับ ดูหนาแน่นด้วยกล้ามเนื้อ มีหน้าผากที่ย่นอย่างชัดเจน หางของปั๊กนั้นมีลักษณะขดม้วนแน่นอยู่บนหลัง หูของปั๊กมีขนาดเล็ก และมักจะแบนพับไปด้านหลัง ตัวปั๊กจะมีขนาดเล็กกว่ามาก โดยทั่วไปมีความสูงประมาณ 10-13 นิ้ว และมีน้ำหนักประมาณ 14-18 ปอนด์ 2. ใบหน้าและก็ลักษณะพิเศษ French Bulldog มีใบหน้าที่แบนและก็กระโดกกว้าง มีจมูกสั้นและก็ลักษณะการหายใจที่เป็นเอกลักษณ์ ขนของ French Bulldog นั้นจะมีลักษณะสั้นและก็แน่น มีสีที่หลากหลาย ส่วนใบหน้าของปั๊กนั้นแบนและก็ย่นมากกว่า French Bulldog ซึ่งทำให้หน้าตานั้นดูน่ารักและก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว ดวงตากลมโตขนาดใหญ่ทำให้ปั๊กนั้นมีลักษณะที่ดูเป็นมิตรแล้วก็อยากรู้อยากเห็น ขนของปั๊กนั้นจะสั้นและก็หนา 3. ความเป็นมิตรและก็การเข้ากับคน French Bulldog นั้นเป็นสุนัขที่มีความเป็นมิตรและก็ติดคนมาก มันมีบุคลิกที่ร่าเริงและก็ขี้เล่น มักจะต้องการอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของและติดตามพวกเขาไปทุกที่ แม้ว่าจะมีพลังงานสูงในบางครั้ง แต่ French Bulldog ก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตในบ้านและก็ความสงบได้ดี ปั๊กเป็นสุนัขที่มีอารมณ์ดีและก็สนุกสนาน รักในการเป็นจุดสนใจ มันเป็นสุนัขที่รับความสนใจจากคนในครอบครัว และก็ชอบเล่นกับเด็กๆ ปั๊กมีความอดทนสูงและสามารถเข้ากับคนและก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ครับ 4. การฝึกแล้วก็การดูแล French Bulldog สามารถฝึกได้ง่าย และตอบสนองต่อการฝึกที่อ่อนโยน อย่างไรก็ตาม พวกมันอาจจะดื้อและมีนิสัยชอบทำตามใจตัวเองในบางครั้ง การฝึกต้องใช้ความอดทนและการให้รางวัลที่เหมาะสมครับ ส่วนปั๊กนั้นเป็นสุนัขที่มีไหวพริบสูง และสามารถฝึกได้ไม่ยาก อย่างไรก็ตาม พวกมันอาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน หากไม่ได้รับการดูแลอาหารที่เหมาะสม และมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคทางเดินหายใจได้ง่ายด้วย 5. ปัญหาสุขภาพที่พบบ่อย French Bulldog มีโครงสร้างใบหน้าที่แบน ซึ่งทำให้มันนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ เช่นเดียวกับปัญหาที่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังและก็ข้อต่อ นอกจากนี้พวกมันยังอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร และก็ผิวหนังที่แพ้ง่าย ปั๊กนั้นก็มีแนวโน้มเช่นกันครับที่จะเป็นโรคทางเดินหายใจ เนื่องจากโครงสร้างใบหน้าที่แบนแล้วก็จมูกสั้น รวมถึงโรคตา เช่น ต้อกระจก และก็ปัญหาน้ำหนักเกิน 6. การดูแลขนแล้วก็ผิวหนัง ขนสั้นของเฟรนช์ บูลด็อกนั้นทำให้การดูแลขนไม่ยุ่งยาก พวกมันผลัดขนในระดับปานกลาง และต้องการการแปรงขนเพียงครั้งหรือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ส่วนปั๊กมีขนสั้นแต่หนา และมักจะผลัดขนมากกว่า ซึ่งทำให้ต้องแปรงขนบ่อยๆครับ พวกมันยังมีผิวหนังที่ย่น ซึ่งต้องการการทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อป้องกันการติดเชื้อ การเลือกสุนัขไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ บูลด็อกหรือว่าปั๊กขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ชีวิตและความพร้อมในการดูแลของคุณ หากคุณต้องการสุนัขที่มีนิสัยร่าเริงและเข้ากับครอบครัวได้ดี ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ แต่หากคุณต้องการสุนัขที่ไม่ออกกำลังกายมากและมีขนาดเล็ก ปั๊กอาจจะเหมาะกับคุณมากกว่า ขณะที่เฟรนช์ บูลด็อกนั้นเหมาะกับผู้ที่มองหาสุนัขที่มีความแข็งแรง กระฉับกระเฉง และก็มีความเฉลียวฉลาดครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ทั้งเฟรนช์ บูลด็อกและก็ปั๊กเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กที่น่ารักและก็เป็นมิตร แต่ละสายพันธุ์นั้นก็มีลักษณะเฉพาะตัว และความต้องการการดูแลที่แตกต่างกันออกไป แม้ว่าคุณจะเลือกสายพันธุ์ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักและการดูแลที่เพียงพอ ซึ่งทำให้พวกมันนั้นเติบโตอย่างมีความสุขและสุขภาพดีครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมคำนึงถึงการเลือกสุนัขจากแหล่งเพาะพันธุ์ที่น่าเชื่อถือด้วย และการปรึกษาสัตวแพทย์เกี่ยวกับการดูแลที่เหมาะสม เพื่อลดปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ